Yeah Yeah ได้แค่นี้แล้วเธอจะเอาแค่ไหนอะ ทำได้แค่นี้แล้วเธอจะเอาเท่าไหร่วะ
Eskimos.
ต้องเห็นเงินก่อนใช่ไหมถึงจะเห็นค่ากันเมื่อก่อนหอมหวานแต่ทำไมตอนนี้มันขมจัง ฉันไม่โทษใครฉันโทษแค่ตัวฉัน Yeah แม้ฉันมันจะได้แค่นี้ทำได้เพียงเท่านี้เอาความรู้สึกเทลงในดนตรีเธอเปลี่ยนไปยังไงเปลี่ยนไปจากใครช่วยบอกฉันทีหรือฉันมันอยู่ได้แค่นี้ทำให้เธอได้แค่นี้ยังอยู่ลูปเดิมของเธอนะคนดีแม้จะเป็นยังไงฉันก็ทำให้มันดีถึงแม้ว่าเธอจะเมินหรือว่าไม่เห็นค่าฉันนะดีไม่มีใครจะมองเห็นค่าฉันหรอกจริงๆหรอกมองดูเหมือนทางไปแต่สุดท้ายก็เจอทางตันแล้วมันก็ไร้ทางออกว่าเวลาไม่มีเธอฉันก็อยู่ได้หรอกแต่มาคิดถึงวันเดิมวันที่เธอนั้นกอดโยจะให้ฉันขาดเธอตลอดไปฉันก็ขาดคงไม่ได้หรอกก็เหมือนกับขาดอากาศหายใจแต่รู้ดีว่าวันหนึ่งเธอก็คงจะหายไปแต่ยังมีเพลงอยู่ยังมีเพลงอยู่ข้างกายอยู่ถึงแม้จะเป็นยังไงก็อยากจะมีคุณอยู่ อยากใช้ชีวิตไปกับเธอนะแม้ฉันมันจะได้แค่นี้ทำได้เพียงเท่านี้เอาความรู้สึกเทลงในดนตรีเธอเปลี่ยนไปยังไงเปลี่ยนไปจากใครช่วยบอกฉันทีหรือฉันมันอยู่ได้แค่นี้ทำให้เธอได้แค่นี้ยังอยู่ลูปเดิมของเธอนะคนดีแม้จะเป็นยังไงฉันก็ทำให้มันดีถึงแม้ว่าเธอจะเมินหรือว่าไม่เห็นค่าฉันนะดีไม่มีใครจะมองเห็นค่าฉันหรอกจริงๆหรอกมองดูเหมือนทางไปแต่สุดท้ายก็เจอทางตันแล้วมันก็ไร้ทางออกว่าเวลาไม่มีเธอฉันก็อยู่ได้หรอกแต่มาคิดถึงวันเดิมวันที่เธอนั้นกอดโยจะให้ฉันขาดเธอตลอดไปฉันก็ขาดคงไม่ได้หรอกก็เหมือนกับขาดอากาศหายใจแต่รู้ดีว่าวันหนึ่งเธอก็คงจะหายไปก็รู้ดีไม่มีอะไรเหมือนเก่าแล้วดิเธอบอกไม่เปลี่ยนไปเธอโคตรเปลี่ยนไปเลยดิเธอไม่รู้ตัวเองนี่เธอคิดแบบนั้นแบบนี้มันก็ใช่มันก็ถูกดีให้เธอ create ให้เธอจัดสรรชีวิตฉันเลยคนดีเธอจะเอายังไงล่ะแบบนั้นไม่ได้แบบนี้ก็ไม่ดีเธอจะเอาแบบไหนเธอก็ช่วยบอกทีแม้ฉันมันจะได้แค่นี้ทำได้เพียงเท่านี้เอาความรู้สึกเทลงในดนตรีทุกวันคือวันทำงานไม่ใช่วันที่ดีลูกของเธอฉันยังติดอยู่ตรงนี้คนดีแม้แต่เธอก็ยังไม่เคยจะเข้าใจแรกแรกเราเป็นกันและกันแต่ทำไมตอนนี้เราถึงดูไกลกันทั้งทั้งที่เมื่อก่อนมันดูใกล้กันฉันอยากใช้ชีวิตอยู่กับเธอนะแม้ฉันจะทำได้แค่นี้ให้เธอได้เท่านี้เท่าที่ฉันมีไม่เคยโทษนะโทษนี่เลยโทษแต่ตัวฉันไว้ขอโทษที่เป็นคนไม่ฟังใครไว้แต่เธอเนี่ยพูดออกมาว่าไม่แคร์ฉันไล่ฉันนั่นโน่นนี่เธอทำออกมาได้ไงทั้งทั้งที่สิ่งที่ฉันให้ไปฉันให้ไปหมดทั้งใจแต่มันก็ดูไร้ค่าและมันอาจจะจำเจจริงไหม